ปิ้งนกเฮา พ่อครัวสัญญา เอาไหน โอ้ บรรยากาศมืดเด้อ นี่เป็นกลางป่าเด้อ นี่ขอนไม้ใหญ่ ไม้ยางใหญ่ เห็นบ่ ขอนไม้ยางใหญ่ โอ้ อันนี้เป็นห้วย เป็นห้วย เป็นแม่น้ำ ที่ได้พักอยู่นี่เพราะว่าหลงทางมา เข้าผิดทาง นี่ลาบนก นกนี่เราปิ้งมาแล้ว
กำลังจะอุ่น
อุ่น กำลังจะอุ่นแล้วก็จะฟัก นกอะไรนะ นกเป้า เออ อันนี้กองไฟของเฮา คักคักคัก บ่อยากให้เว้า โอ้ บรรยากาศหาหม่องใดหม่องใดหม่องถึงจังซี่ มีแต่ป่าเด้สู อยู่กลางป่าเด้นี่ บ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต บ่มีไฟฟ้า ดีที่เตรียมอาหาร เตรียมนั่นเตรียมนี่มาแหน่ มีน้ำมีท่า ก็เลยบ่เป็นหยังปานใด มีข้าวมีน้ำกิน แล้วก็สิกางเต็นท์นอนซั่นตั๋ว ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งเนาะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ ถือว่าบุพเพชักนำมาให้ได้บรรยากาศแบบนี้ ได้นอนพักริมแม่น้ำ ท่ามกลาง
เฮาบ่ลงเข้ามา เฮาก็บ่ได้เด้เนาะ
ท่ามกลางเสียงกบเสียงเขียด กบภูเขาเด้มันฮ้องอะนะ
แม่นบ่
ฮ้องเต็มอยู่ กบภูเขา
โอ้โห ว่าอยู่ แต่ตอนนี้
ฮ้องเต็มอยู่ โอ้ บรรยากาศนี่สุดยอดอีหลีเด้อสู
จักหลงมื้อหลงเว็นแล้ว
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ ที่ 20 บ่มื้อนี้ 20 มกรา 2561 เออ ได้บรรยากาศคักเลย นี่ปิ้งนกเฮา พ่อครัวสัญญา ลาบนก ลาบนก กินอยู่คือตามธรรมชาติล่ะ ซื้อได้กับคนเขาขายข้างทาง ถ้าบ่ซื้อมาบ่มีหยังกิน
เอาอยู่เนาะ
จัดการลาบนก
พริก พริกแน่ พริกแน่
ปิ้ง โอ้ย แมงดา แจ่ว เห็นไหม แจ่วมัน เห็นบ่ โอ้ ฮ้อน ปัก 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 บรรยากาศ สุดยอด
เข้าไปบ่ได้ เข้าไปบ่ได้ ตั้งชื่อให้มันเลยว่า
อะไร
แก่งขอนยาง
ขอนยางมัน
เขาเป็นผู้ค้นพบแก่งขอนยางวะ
ค้นพบอย่างเขาก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่
เขาเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่
บ่หั่นเอา ไตมัน ไตมันเอามาหั่นเอา
หั่นเอาบ่ เออ อยากกินแซ่บๆ บ่
ให้มันแล้วก่อน เอา ตำแจ่วแมงดา เบิ่ง เบิ่ง แจ่วแมงดานะครับ ตำ อันนั้นคือลาบ
ติดออกมา
แจ่วปลาแดกเข้า นี่เราก็ใส่แจ่วปลาแดกลงไป นี่ก็แหวนมารดานาฬิกาเพื่อนนี่กัน มีไข่บ่แมงดา
บ่มีแล้ว ตัวผู้ แมงดาตัวผู้
ตัวผู้นะครับ
บ่ เอา ตัวนี้ดับอีกแล้วไหม
ซูนมัน ซูนก้นมัน
ตัวนี้คือต้มหน่อ ต้มหวาย ต้มหวาย เออ ซอยโลด บ่ ตัวนั้นบ่ใส่ บ่แม่นอันเดียวกัน
ใส่ไม่เยอะ
ลองชิมดูหน่อยสิ ชิมดูก่อน เป็นจั่งใด
ชิมใหม่
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้ว
เอา ตัก เอา เรียบร้อย นี่คือแจ่วแมงดา เรียบร้อยไปเมนูหนึ่ง เอา อันนี้ก็คือสิลาบ เอา เครื่องลาบเฮา เบียร์ก็มีบัดนี้ เอาไฟฉายมานี่
โอ้ย เหยียบอยู่
นี่เด้ เอา
ใส่หยังอัน มันบ่เบ้าไป บ่ได้ให้เฮ็ด คือ
บ่ใส่หอมติ
มันมีผักบั่วเหรอวะ
เออ ผักบั่วก็ใส่หอมนำ ใส่หน่อย
สูตรมัน
เอา สูตรมัน เอา ปรุงบ่ดิ ปรุงเลย
มันบ่ได้เฮ็ด
ต่อไปจะทำลาบนก แต่ว่าปรุงแกงหวายก่อน แกงหน่อหวาย ใส่ได้หลายเนี่ย เพราะว่ามันบ่ได้ใส่เลย น้ำปลาแดกเอา อันนี้ก็คือลาบนก เอา ใส่น้ำปลาแดกเหยาะลงไป ปลาแดกเหยาะลงไป
ผงชูรสเด็กยัง
ปลาแดก เผ็ดหลาย
บ่แม่นแนวมัน
ใส่ข้าวคั่วลงไป ผงนัวหน่อยหนึ่ง
ทัพพีเขาอยู่ไส ทัพพี เอากว่า
อยู่ในจุ่มไหมล่ะ วิดเอา ชิม
เห็นแล้วบ่น้ำปลา บ่เห็นบ่ โหดพูดได้นี่
เป็นหยัง
ดี
เป็นจั่งใด
ใช้ได้แล้ว ไปกุ๊กไว้ตรงนั้น
มึงซิมึง จังหน่อยมึงดู
ไว้ใส่ต้ม กลมกล่อมนะ มันนั่นแหละ
ได้ละ
ขวดเขา ขวดน้ำมันใส่นะ น้ำบ่ เอาน้ำใส่หยังก็ได้ เอาตักขวดมา
เอาอยู่ข้างหลังรถมีนะ
เอาแก้วก็ได้เด้อ เนาะ
เอาของกูลง
พูดก็ได้
เอาทีเดียว
เอาที่นอน
นี่โขดหินนี่ดีกว่า นี่ ตั้มนี่ไหม นี่
ที่สถานเลย นี่หาพาข้าวพาน้ำได้ให้กินน้ำได้มื้อนี้ได้ ไปหยัง ไปตุ้มลาน หลงทาง ได้มาพักอาศัยได้มื้อนี้ได้ นอนค้างนำ อย่าสู่ทักสู่ท้วงเลย กินที่มันแล้วก็เบิ่งแยงก็ได้ มื้ออื่นให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยได้ สู่ทักสู่ท้วงก็ได้ เอาได้นี่ เบียร์ลาวผู้ใดนี่
เอา
กับข้าวกับน้ำผุน ลาบนก ต้มหวาย แจ่วแมงดา โอ้ หมดเท่านั้นล่ะ
ไป เอา
ลืมถ่ายตอนตัวนี้
บัดนี้บรรยากาศสิกินข้าว ยังไง ก็ปีกินเบียร์แล้ว
หิวน้ำ
ลงเลย
เอา มื้อนี้มีหยังนี่ มีลาบนก แจ่วแมงดา อันนี้เอิ้นหยัง แกงหวายเนาะ แกงหวายแบบง่ายๆดอก ข้าวเหนียว กินพุ้นละ พุ้น อยู่ริมน้ำ อยู่นี่ เอา กิน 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 เอา ลองเบิ่ง
นี่ฮะ
ลองเบิ่งกันนะ โอ้ย
บ่เคยกระป๋องบ่
เอา กูกินกระป๋องมันนี่ เอา เพราะมันลืมถ่ายได้ มา อันนี้นะ เอา ลืม เดี๋ยว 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 มันต้องมีแล้ว มาลาวขาดบ่ได้
เบียร์ลาวนะ
บ่แล้ว
ยกสิ ยก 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 ยก
ยังบ่ทันได้เปิดอยู่
เอามาชนกันนี่
มา
เอ้า
ชนกันนี่ เอา
พู้น ของแท้ เอ้า
มันบ่ได้เอาไปอัน
เอา มา กิน ไป
มีเบียร์ปะ
เอ้า บาดนี้ ถึงมาคู่เขา
มีปัญหา
มา จัดได้บาดนี้ บ่ได้ทา เออ เห็นแล้ว เบิ่งดูแจ่วแมงดานี่
จื่อไว้เทคนิคเฮ็ดกับของหมู่นี้ครับ ง่ายๆ อยู่อีกเจ็ดหนึ่งมันก็บ่ตาย ตุกใส่ถุงให้มันตาย
จ้ำเลยนะ จ้ำ
มันต้องแบบนี้ มันจ้ำแล้ว เอาแบบนี้ โอ้ บักเผ็ด บักเผ็ด ย่า ลุกอีกเทื่อนึงโต บักเผ็ดดิบ เนี่ย
เอา เอา
พริกดิบ
มันมึงล่ะ หา มันถุงมึงอย่าง มันเป็นหยังมันเห็น
โอ้ย
นี่ มันบ่มีบักเผ็ดดิบ มันบ่แล้วหรอก แจ่วแมงดาเนี่ย
บรรยากาศพุ้นรถเฮาจอด
ก่อไฟ เอ้ย มันถืกมัน
เอาบัดนี้
น่ะ ภาพมันก็ได้อรรถรสเลยล่ะ
ไฟหลวงพ่อพริกกัดเอา
เขียดตะโอด
เนาะ บรรยากาศ
กินกันไป เบิ่งหวายก่อนนะ สิมันเป็นจั่งใดเนี่ย เอา ช้อนเฮาก็ไปอยู่ทางไหนวะ
นี่ครับ
มา
น้ำโคเดสัญญา
แกงหวาย
เอามาเลยครู ต้องกินน้ำกับข้าว
แกงหวายมันก็บ่ขมเด้ล่ะ มันบ่ขมเด้ล่ะ
หวายบ่ ดีนะ
ขมหน่อยเดียว
หวายมันอวบ ก็อยากซื้อเอาหวาย มันสิรสชาติมันบ่ขมแฮง
เบิ่งเด้อ แซ่บ
อันนี้นะแกงหวายนี่ มันโหดร้ายขนาด
เอา รส
โอ้ มันขมพอดีเลยหวาย มันอ่อน มันอวบ
แซ่บ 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 อ่ะ กัด กัดด้วยหมากเผ็ด
เหงื่อออกเลย
กุยนกเอ็ก
กุยมึงสิ
เนี่ยมันต้องแบบนี้
ต้องพุ่น ของแท้
ของแท้ ปั๊บ อ่ะ ทางนี้เด้อ ทางนี้
กัด นะ กัด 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 ปั๊บ
กัด ปั๊บ ทางนี้ เอา ทางนี้
เอา
ขาดผัก ต้องหาผักบ่ได้ ถ้ามาเป็นจักหน่อยสิย่างหา
เอา
ใส่รถเนี่ย
เอา ใส่หมากพริกด้วยนะ ใส่ลูกโดดด้วยเข้าไป โอ้โห แซ่บบ่ คัก แซ่บ คัก
ถ้าบ่ใส่ลูกโดดนี่คือว่าบ่คักปานใด
จักหน่อยนี่โดดได้เลย
ตามด้วยเบียร์ลาว ซัดเข้าไป เอิก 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 เรียบร้อย ซดเข้าไป แซ่บ
ตะตวงๆ เลย
มันตะตวงๆ เบิ่งเด้อ สีสันมัน เอาแค่นี้ก่อน เอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง สิกินข้าวแล้วเด้อบัดนี้ เนาะ แค่นี้ละ ไหนปูอีหยังด้วยนี่ ปูหยัง
ให้มาเบิ่งนะ
ปูแดงเหรอวะ
ปูหิน
โอ้ ปูหิน เบิ่ง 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 เฮาเบิ่งเนี่ย ใส่ โอ้ ปูหิน โอ้ย ตัดขามันออกเบิดแล้วตัวนี้
เดี๋ยวมันขบ
ฮะ
เดี๋ยวมันกัด
มันขบอยู่บ่
โอ้ย บ่ได้หยัง
โอ้ เอา คือบ่จับเขียด เขียดกินนี่บ่ได้บ่
มันลัก มันปบ ปล่อยให้มันปบ
บ่ ปล่อยมันปบจังได๋
กระโดดน้ำ
บ่ จับบ่ทันมัน
บ่ทันมัน
เออ
เอาไม้ตีเอาแล้วได้
เออ
ใช่ รถไฟใช่
พูน พูน จอดเลยพูน นอนอยู่นี่
ขึ้นบ่ได้
ว่ามันมืดติ ไปบ่ได้แล้ว นอนอยู่นี่ละ คืนยังออกแต่เช้า ไปใส่มองติ
ใช่ ใช่
ปลาหยังวะ ฮะ
ปลาตัวนี้ก็ถืก
โอ้ ปลาอีหยังนี่ เจ้าเอิ้นปลาหยัง ปลาขะแยงวะ
ปลากด
โอ้ย ปลาขะแยงน้อยดอก
บ่แม่น ปลาขะแยงก็คือกัน แต่มันบ่คือ
บ่ ใส่บ่
ปลากดอันนี้
โอ้ ปลากด ปลากด
ปลากด
เนาะ ว่าแต่ปลาขะแยงน้อย ว่าจะมาจับเขียดนี่ คือฮ้องเสียงดังแท้วะ จับมาเบิ่งเลยนะ
ได้ หยิบกระทำนะ
บ่จับ บ่ทันมันเนาะ
ไม่ใช่จะเห็นตาคืนบ่ นี่
เห็นมันก็ฟันเอาโลดเลยเนาะ เขียดวะ
ปลา
โอ้ ตัวเนี้ยเห็นปานนั้นเนาะ
บ่ได้อยู่เลย
อยู่ในหลุมจังซี่เพิ่นได้เด้นี่ จับแบบนี้ ฮะ
บ่ทัน
ทันมันติ
ไว เดี๋ยวเอามาตีก็ได้
ฮ้องสนั่นอยู่เว้ย มันละมื่นเนาะ เห็นบ่ นี่อีหยังนี่ บ่แม่นปลา เอ้า บ่อนนอนบ่อนพักเฮาเด้นี่ นี่แหละบ่อนพัก นอนริมน้ำ อันนี้หมอนอน หมอหนึ่งนอนอยู่นี่ อันหนึ่งเราไปนอนอยู่นู่น เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ นี่ นอนບ່ອນເຊົາ ບ່ອນพักບ່ອນเซา อันนี้ບ່ອນพักมื้อคืนนี้ หลบแดดหลบฝน ບ່ອນพักเมื่อคืน
มันอ่านหนังสือ มันจบ ม.1 พุ้น มันอ่านหนังสือไทยบ่ได้ดอก
หลานแหละนะ
บ่ ให้มันอ่านให้ เอา อันนี้ปึ้มมันเจ้าอ่านบ่
บรรยากาศ
ไว้หั่น เจ้าจะเอาก็เอา นี่ข้อยเอาเหลือไว้ เดี๋ยวข้อยเอาไว้ใส่กลางทางซะ ตัวนี้นะ ให้ทุกเจ้าหมดละบาดนี้ครับ เจ้าอยู่โคกอยู่ดงหั่นนะ ออกมาดู
จำ
กลับบ้านเนี่ย เอาแล้ว พอแล้วเด้
เก็บเครื่อง เก็บเครื่อง
เครื่องเก็บของก็ได้
โอ้ย นี่ยังเลย
เอา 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 โอ้ ภาพงามว่ะ แดดมันดีเลย ภาพมันงาม สุดยอดเลย
บ่เป็นหยัง เฮาจั่งลงมาใหม่
แดดมันส่องหน้ามันก็จะสวย
โอ้